ได้เดี๋ยวฉันจะตามรอยลักกี้
ตามรอยลักกี้ตามรอยมู
นะฮะแล้วสำหรับวันนี้คุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะฮะกดติดตามช่องปากที Channel ด้วยนะฮะ
แอนนากับพี่จี้ด้วยนะคะ
อ่ะวันนี้
ยายนะคะ ส่งคอนเฟกของโปรดมาให้ นี่ ชอบมาก
Myself to record, waiting for the day that you come.
คาวิเล่นตั้งแต่สามเดือนตอนนี้ขวบแล้วนะ ฮะ พอแล้วไหมคะ มันยังหมั่นเคี้ยวอยู่ใช่ไหม พี่กิต แบ่งพี่กิตหน่อยพี่กิตอะ